บอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยมันอาจจะต้องมีการสะบั้นความสัมพันธ์ความเป็นเพื่อนกับอินฟูบางท่านขอดูแป๊บหนึ่งดิฉันลองใช้แล้วดิฉันมีการจดไว้ด้วยนะคะแต่นี่มาแบบโบ้มเขียวฟ้าตุงตุงตุงมันก็เลยรู้สึกว่าเออมันแปลกใหม่ ข้อเสียทาแล้วเวลาพูดเข้าปากแล้วมันขม หมุนขึ้นแล้วหมุนลงไม่ได้ งือมูแงอันนี้ก็คือเริ่มจากติเลยเหรอ ถ้าปล่อยผมแล้วลมพัดมามึงเอ้ยกูบอกเลย อีผมเนี่ยมันติดปากนี่เลยค่ะ ตัวเหมือนเป็นเป็นกาวดูดผม
Let's go. If you wanna be loved, just be yourself.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะอย่างที่เราเห็นในหัวข้อวิดีโอและรูปปกเลย รวมสินค้าคนดัง อันไหนรสจริง อันไหนหลอกเงินวันนี้เจ๊จะมารีวิวให้ดูเลยชัดๆบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยมันอาจจะต้องมีการสะบั้นความสัมพันธ์ความเป็นเพื่อนกับอินฟูบางท่าน เพราะว่าเรารีวิวแบบจริงแบบไม่ไว้หน้าเลยใช้ดีบอกดีใช้ไม่ดีบอกก็บอกเลย สงครามนางฟ้า สงครามเทวดา มาเลยมันจะเริ่มแล้วนะคะ มาเจอกับดิฉันเนี่ยดิฉันไม่มีอวยอยู่แล้วจ้า เริ่มที่ตัวแรกนะคะ ขอเริ่มกับตัวนี้เลย Elite Care ของน้อง A-Care ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าในคอนเทนต์นี้ไอตา list เป็นข้อดี แล้วก็ข้อเสียอ่ะงั้นเรามาเริ่มกับข้อดีกันก่อนเลย ตัวนี้เป็น micellar เช็ดหน้าเช็ดทำความสะอาดนะคะ ขอดูแป๊บหนึ่งดิฉันลองใช้แล้วดิฉันมีการจดไว้ด้วยนะคะ ตัวนี้ที่ตาชอบคือหนึ่งเช็ดได้สะอาด เรื่องจริงผ่านจอ แล้วก็จากที่เรารู้สึกว่าเราใช้สำลีหลายแผ่นจากอื่นๆเนี่ยใช้ตัวเนี้ยไม่กี่แผ่นมันสะอาดแล้ว แล้วก็หลังเช็ดเนี่ยผิวไม่แห้งตึง อันนี้เป็นอะไรที่ชอบมาก ผิวไม่เหนอะไม่ได้รู้สึกว่าเหนียวจนรำคาญนะคะ แล้วก็เวลาเราเช็ดตาเนี่ยก็ไม่แสบ เออ อันนี้คือเยี่ยม เยี่ยมมากๆ เยี่ยมมากๆ เขาเนี่ยโปรโมทว่าเป็น cleansing ที่เหมาะกับคนเป็นสิว ไอตาก็ไม่รู้นะว่าสิวมันยุบลงลดลงไหม แต่ที่แน่ๆเนี่ยมันไม่อุดตันไอตาไม่มีสิวเกิดเพิ่มขึ้น ไม่มีการอักเสบ ไม่มีอาการแพ้เนี่ยเป็นข้อดีของเขา และจุดหนึ่งที่ตาไปเห็นมาคือน้องไอแคร์เขาบอกว่าเขาตั้งใจทำซีลพลาสติกเนี่ยให้มันแกะง่าย มันก็น่าจะเป็น feel เหมือน insight ของคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์เยอะๆ เพราะไอตาเองก็เป็นนะ ถ้าซื้ออะไรมาอยากใช้แล้วซีลพลาสติกมันแข็งมันแกะยาก มันหงุดหงิดมันกระหงุดกระหงิดนะ ตัวนี้ซีลแกะง่ายจริงนะคะ แล้วก็สีสันไอตารู้สึกว่ามันค่อนข้างแปลกตา คือด้วยความเป็น cleansing เช็ดหน้า เราจะนึกถึงแบบสีขาวสีใสสีชมพูอ่อนๆสีอะไรที่มันเป็นเบาๆโทนแบบ soft ๆเลย แต่นี่มาแบบโบ้มเขียวฟ้าตุงตุงตุงมันก็เลยรู้สึกว่า เออมันแปลกใหม่ดีและไอตาก็ชอบนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นข้อเสียมันมาแล้วนะ มีข้อเสียนิดนึง ข้อเสียก็คือเขาไม่มีขวดใหญ่จ้า อันนี้ฟังดูเหมือนแบบอันนี้ติจริงหรอ เหมือนแบบไม่อยากจะติเลยแม่เอาจริงๆ ส่วนตัวนี่ยังหาอะไรมาติไม่ได้ แต่ไอเรื่องที่ไม่มีขวดใหญ่อะเป็นข้อเสียจริงๆนะ เพราะว่าเนี่ยเป็นคนชอบใช้ cleansing ขวดใหญ่ เพราะเราแต่งหน้าทุกวันเรารู้สึกว่าการที่ซื้อขวดเล็กอะมันแป๊บเดียวมันก็หมดแล้วก็เลยอยากได้ขวดใหญ่นะคะแต่คิดว่าทางแบรนด์เนี่ยเขาก็คงแบบออกมาลองดู feedback ถ้าเกิดมีโอกาสเขาก็น่าจะเอาไปพิจารณา แต่ว่าตาเห็นอยู่เหมือนกันนะ เขามีทำเป็น bundle แบบซื้อ สาม ขวดซื้อเป็นแบบเป็นในหลาย ๆ ขวดแล้วก็ราคาดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเค แต่ว่าโดยปกติแล้วถ้าชอบแล้วนี่ก็จะซื้อขวดใหญ่เลย มันจะได้ไม่ต้องทิ้งไม่ได้ไม่ต้องเป็นขยะบ่อยๆ นั่นเองค่ะ ตัวนี้ราคา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะคะไอตาว่าราคาไม่ได้สูงมากแล้วก็ไม่ได้ถูกมากถือว่าโอเคเลยค่ะ อ่ะ
ข้อดีเขาคือดื่มได้เอา
ต่อไป เอาไม่ใช่ค่ะ
เห็นว่ามันลดสิวเผื่อจะแบบ
อ๋อก็บอกว่าแบบเข้าตาไม่แสบข้อดีก็คือหยอดตาได้ เอ้าไม่ใช่ค่ะ ไม่แสบไม่ได้หมายความว่าจะไปหยอดตาได้นะคะ ต่อมานะคะเป็นตัวนี้เลยจ้าของ Kathy Embrace จริงๆ แบรนด์นี้เขามีสินค้าหลายตัวมากจริงๆแต่ใช้มาแบบทุกตัวของเขา บอกเลยว่าดิฉันเนี่ยเป็นบุกเบิก Beauty Blogger บุกเบิกที่ด่า ไม่ใช่ที่รีวิวนะ ที่ด่าเลย แต่ว่าเขาก็ take feedback นะ แล้วก็ปรับปรุงมีสูตรใหม่ๆมา แล้วก็สินค้าทำออกมาดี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 แล้วล่าสุดเขาออกแป้งไงตารู้สึกว่าว้าวซ่ามากจริงๆ สินค้าเขาไอตาชอบหลายตัว แต่ตาเลือกที่จะหยิบแป้งมาพูดในวิดีโอนี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ว้าวซ่ามากอ่ะเข้าข้อดีค่ะหนึ่งก่อนเลยแพ็กเกจคือแก อันนี้คืออะไร counter brand เมืองไทย บอกเลย counter brand เมืองไทยแพ็กเกจมันเลิศอะความเป็นแบบเป็นหนังหนังอะแล้วก็ตัวเนี้ยเขาโปรโมทว่าเขาเป็นแป้งกลืนผิว มันมีความยืดหยุ่นไปกับผิว เวลาเราทาลงไปมันจะไม่เป็นแห้งๆเตอะๆบนผิวหน้า คือเนื้อแป้งมันเหมือนมันมีความละเอียดมาก พอทาปุ๊บมันแซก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 เข้าไปในผิว มันก็เลยทำให้ผิวอะดูเรียบเนียนแบบที่ยืดหยุ่นแบบที่ดูเป็นธรรมชาติ และเขามีทั้งหมด ห้า สีจ้า ซึ่งเป็นอะไรที่ทับจิตทับใจมากนะ เพราะว่าไอตาเนี่ยใช้เบอร์สี่ เพราะฉะนั้นคนที่เข้มกว่าไอตาก็ยังใช้ได้ มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาแคร์เขาแคร์คนในหลายๆสีผิว อีกหนึ่งสิ่งที่ตาชอบก็คือนอกจาก finish ผิวหลังทาสวยแล้วว่าระหว่างวันก็สวย เพราะว่าสังเกตว่าเวลาไอตาออกไปข้างนอกอ่ะยิ่งเหงื่อออกไอตาเป็นคนหน้ามันมากนะคะเขาคุมมันกลางๆ แต่เวลาเราเหงื่อออกอ่ะหน้ามันยิ่งดูผ่องมันยิ่งดูโอเค แต่ว่าหลังจากที่เราทาเสร็จใหม่ๆ มันจะดู matte หน่อยไงแต่ว่าเขาอาจจะเผื่อว่าเราออกไปใช้ชีวิตแบบเหงื่อออกความมันออกมันโอเคมาก ส่วนตัวสำหรับไอตาเนี่ยเป็นข้อดีที่ไอตาชอบมาก ข้อเสีย ข้อเสียคือราคาอยู่ที่ เจ็ด ร้อยเก้าสิบ ไอตามองว่าราคาจะสูงนิดหนึ่งแต่แต่โอเค เพราะว่าส่วนตัวไอตาใช้แล้วไอตามว่ามันโดนมันใช่กับผิวเรา แต่ทีเนี้ยเจ็ดร้อยเก้าสิบ มันจะไม่โดนเลยถ้ามันไม่เหมาะกับผิวเรา แล้วมันก็จะกลายเป็นแพงไปเลย แต่ตรงเนี้ยแต่รู้สึกว่ามันมันเป็นราคาที่สูงแต่ไม่ได้น่าเกลียดเกิน เพราะว่าตลงตลับมันคือดูดีมาแล้วไอตารู้สึกว่าเรื่องเนื้อแป้งเรื่อง finish มันโอเคมากจริงๆค่ะ นี่นะคะเนื้อแป้งจะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นเบอร์สี่ที่ตาใช้นะคะ สีจะประมาณนี้ ขอพูดอีกนิดนึงได้ปะ
ทำไมจะไม่ได้อ่ะ
นึกนึกนึกขึ้นนึกขึ้นได้นึกขึ้นได้ คือสีในตลับมันจะดูเหลืองมากเลยอะทุกคน สีในตลับมันจะดูเหลือง ตอนแรกตาแบบอุ้ยเหลืองอ่อยเลยพอ แต่ว่าจริงๆอะตัวเนื้อแป้งอะพอเราสวอชหรือว่าทาบนหน้ามันจะไม่ได้เหลืองขนาดนั้นตาก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นอะไรอย่างไรนะ แต่ว่าที่แน่ๆคือมันอาจจะประเมินสีจากการมองเห็นในตลับยากนิดนึง ต่อมานะคะเป็นสินค้าของเออตัวแม่ของเราเลยเจ้าแม่คอนเทนต์นะคะ Nisamanee นะ ซึ่งดิฉันเนี่ยซื้อลิปนางทุกรุ่นแล้วก็ทุกสีบอกเลย ก็ไปเห็นวิดีโอวิดีโอเขาบอกว่ามุ่งสู่ร้อยล้าน มาดูกันว่าของเขาอะอืมยังไงแม่เริ่มที่รุ่นแรกก่อนเลยตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นรุ่น Tint Me Healthy Balm ตัวนี้มีทั้งหมดน่าจะสามสี และรวมสีเขียวเป็นสี่ปะ
ส้มสีเขียวเป็นสาม
รวมสีเขียวเป็นสามไอ้สีเขียวอันนั้นก็ชอบนะ ทาแล้วมันชุ่มชื้นดีแต่สีเขียวเนี่ยไม่ได้หยิบมา เพราะว่าทาแล้วเวลาพูดเข้าปากแล้วมันขม อันนี้ก็คือเริ่มจากติเลยเหรอ ตอนนี้ออมทีมงานของ Nisamanee คือกำหมัดแล้วอ่ากำหมัดแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวอ่ะสีเขียวเอาไว้ก่อนพักก่อนเราไม่ได้พูดถึง อันนี้เราพูดถึงสีแดงนะคะ ชื่อสี Watermelon ข้อดีของเขาคือก็คือใช้ง่าย ราคาไม่แพงตัวนี้เขาขายอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทไอตาแอบลองเปรียบเทียบราคาพวกลิปบาล์มก็ไม่ได้ถือว่าแพงน่าเกลียดถือว่าโอเคเลย แล้วก็ข้อดีของเขาก็คือหาซื้อง่ายเขาขายใน Watsons เนาะนะตอนที่โปรโมทรอบแรกขายใน Watsons แต่ว่าข้อเสียเนี่ยแต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยชุ่มชื้นสักเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับตัวสีเขียวตัวสีเขียวชุ่มชื้นกว่า แต่ตัวสีเขียวมันไม่มีสี แต่ก็ชอบที่มันมีสีนิดๆอย่างตัวเนี่ยสีมันก็น่ารักดี แต่ว่าสีมันไม่ได้แตกต่างมากขนาดนั้นอย่างในเรื่องของสีตามองว่าเป็นข้อเสียด้วยซ้ำมันเป็นแดงแต่ว่ามันดูไม่ได้แตกต่างอ่ะมันดูแบบซื้ออันอื่นก็ได้ ถ้าพูดตรงๆอ่ะนะอันนี้ก็เลยเป็นเป็นลิปที่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ได้ แต่ว่ามันมีความแบบว้าวอะไรขนาดนั้นไหมก็ก็ไม่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยความชุ่มชื้นก็อยู่ที่กลางๆสีก็ก็อยู่ที่สวยกลางๆ ไม่ได้สวยเด่นอะไรเงี้ยก็เลยแบบเฉยๆเริ่มแล้ว เริ่มมีการสงครามแล้วแล้วล่าสุดเขาก็ออกรุ่นใหม่อะไรใหม่มาดิฉันก็ตามซื้ออีกนะขนาดว่าบอกว่าเฉยๆดิฉันก็ตามซื้อชอบ อะไรออกใหม่ก็หาซื้อหมดเออก็ตามซื้อหมดอ่ะมาเจอรุ่นนี้อ่ะกับหัวนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Water Bomb Color Glow มีทั้งหมด สาม สีเหมือนกันไอตาหยิบมาแค่สีเดียวเป็นสี Berry Jam เป็นสีที่ไอตา love ที่สุดรุ่นนี้นะบอกเลยว่าต่างกับรุ่นแรกมาก แล้วไอตาก็คือ I love เลย ตัวนี้เขาขายอยู่ที่ราคาเต็ม หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บางครั้งก็มีลดเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ไอตาเจ็บใจมาก ไปซื้อมาจาก Watsons ไอตาซื้อ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า มาดูแอปส้ม หนึ่ง ร้อยห้าสิบเก้า โอ้โห และดิฉันซื้อที่ซื้อหลายสีด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรเนี่ยเราซื้อมาแล้วก็ถือว่าอุดหนุนเพื่อนเนาะ ข้อดีของเขาก็เลย แพ็กเกจสวยชอบมาก คือแบบจากตอนเนี้ยที่เราก็รู้สึกว่าแพ็กเกจเขาก็สวย แต่พอมาเป็นร่างเนี้ย ว้ายสวยขึ้นกว่าเดิมมาก ดูดีมาก แล้วเรื่องสีคือทำสีออกมาได้ดีมากทั้งสามสีสีสวยทั้งสามสีเลยนะ แต่แต่ว่าสีเนี้ยสวยที่สุดนี่ ในเรื่องของสีนะทุกคนอันนี้อ่ะอันที่ออกแดงเนี่ยจะเป็นรุ่นนี้รุ่นแรกนะคะสี Watermelon ส่วนอันที่ออกชมพูจะเป็นรุ่น Water Bomb นะคะสี Berry Jam สังเกตว่าสีมันจะออกติ่งชมพูและตุ่นมากกว่าที่ตาบอกว่าไอตาอาจจะเฉยๆกับสีรุ่นแรกเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นแดงติ่งส้มเพราะไอตาไม่ค่อยได้ใช้โทนส้มแต่พออันนี้มันเป็นความละมุนมันมีมิติมากขึ้นสีมันสวยมากขึ้นแต่รู้สึกว่าเขาตอบโจทย์ในเรื่องของความชุ่มชื้นด้วยตัวนี้ชุ่มชื้นขึ้นจากรุ่นแรกด้วยนะทาเรารู้สึกว่ามันให้ทั้งความชุ่มชื้นและให้สีที่สวยไม่ใช่เป็นสีที่สวยในวันเบาๆสบายๆอีกต่อไปแล้วตัวนี้คือตัวแม่ยืนหนึ่งอยู่บ้านได้ออกงานได้แต่งหน้าแล้วทาปากตัวนี้แทนลิปสติกได้เลยมันก็เลยเพิ่มโอกาสในการใช้ไม่ว่าจะเป็นวันที่ตาอยู่บ้านเฉยๆวันที่ตาถ่ายที่บ้านหรือวันที่ตาจะออกไปข้างนอกตาก็ใช้ตัวนี้ได้แน่นอนราคามันสูงขึ้นแต่มันสูงขึ้นไม่ได้แปลว่าสูงแล้วมันไม่ได้แบบแพงแบบหลายร้อยที่เราจะซื้อไม่ได้แล้วมันยังใช้ได้ในหลากหลายโอกาสตัวนี้ไอตามองว่ามันเลิศมากสำหรับข้อเสียนะคะตัวนี้เนี่ย ยังนึกไม่ออกอะเอาพูดเอาพูดตรงๆนะอันนี้ไม่ได้แบบว่าตอแหลหรืออะไรนะยังนึกไม่ออกเพราะว่าอย่างเรื่องราคาแต่ก็แอบไปเปรียบเทียบกับแบรนด์ที่มันพอๆกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้สูงมากอะมันก็เลยแบบรู้สึกว่าเออชอบตัวนี้จังเลยเป็นตัวที่หยิบใช้บ่อยๆยังยังนึกข้อเสียไม่ออกเลยอะแกเอาไงดีช่วยฉันนึกหน่อยดิคอมเมนต์มาเลยเออใครใช้แล้วไม่ชอบคอมเมนต์มาบอกหน่อยดิฉันยังนึกไม่ออกอะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัว lip mask ตัวนี้เป็นตัวที่ว้าวซ่ามากไม่คาดหวังแต่เกินคาดนะตัวนี้เพราะว่าตาปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใช้ sleeping mask อะไรมากก็จะทา balm ทาอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นคนปากแห้งนะแต่ด้วยความที่ตาเป็นคนที่บำรุงตลอดเราจะไม่ค่อยปล่อยปากให้ตัวเองให้แห้งอ่ะก็จะเติมความชุ่มชื้นให้มันตลอดก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าการใช้ sleeping mask มันสำคัญในชีวิตแต่พอดีอ่ะเป็นคนที่ชอบกลิ่นลิ้นจี่แล้วตัวเนี้ยเขาทำกลิ่นมาเป็นลิ้นจี่โรสก็คือลิ้นจี่กุหลาบแล้วรู้สึกว่ามันน่าจะโดนจริตเราก็เลยซื้อมาแล้วพอใช้แต่รู้สึกว่าจากที่เรารู้สึกว่าปากเรามันไม่ได้แย่แต่มันดีได้มากกว่านี้มันเปิดประสบการณ์ปากเรามันฉ่ำมันมันนุ่มได้มากกว่านี้งงมากเลยแล้วเขาอ่ะมาในรูปแบบเป็นคล้ายๆแบบ stick แบบนี้หมุนขึ้นแล้วสามารถหมุนลงได้เพราะว่าบางครั้งไอ้ตาเจอ stick ที่อ้วนๆแบบนี้หมุนขึ้นแล้วหมุนลงไม่ได้ มูแงยำทำยังไงแล้วก็เนื้อเนี่ยมันมีความนุ่มๆกำลังดีเนื้อเนี่ยมันจะมีความนุ่มมากกว่าบาล์มทั่วไปแต่มันก็จะไม่ได้ย้วยมากนะตอนนี้ที่ใช้เนี่ยเนื้อยังไม่มีการละลายหรืออะไรนะแต่รู้สึกว่าเนื้อมันโอเคมากแล้วมันก็จะฉ่ำๆอยู่บนปากนะอันนี้ทั้งหมดที่พูดมาเป็นข้อดีแล้วนะแล้วสิ่งที่ว้าวซ่ากับไปตามากก็คือเราทาก่อนนอนตื่นมาเนี่ยแน่นอนปากมันนุ่มถูกไหมแล้วก็ไอตัวลิปที่ทาบนปากเนี่ยมันก็อาจจะมีซึมเข้าไปมีระเหยออกไปบ้างแต่ลิปมันยังมีอยู่บนปากอยู่เลยมันไม่ได้แบบหายไปหมดก็เลยรู้สึกว่าเขาค่อนข้างแบบคงตัวอยู่ดีเกาะปากอยู่ดีแล้วก็ไม่ละหายไปกับสายลมอ่ะเพราะว่าบางครั้งเวลาเราทาไปแล้วแบบมันหายไปกับสายลมแล้วรู้สึกว่า มันยังไงมันบำรุงกูหมดหรือว่ามันออกไปหมดแต่เนี่ยคือนอนเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงมันก็ยังเหลืออยู่บนปากเหลือไม่เยอะเท่ากับตอนที่เราทาตอนแรกแล้วปากนุ่มมากแบบนุ่มแบบเฮ้ยเราสามารถปากนุ่มได้ขนาดนี้ด้วยเหรออันนี้เป็นอะไรที่ชอบมากแล้วคือด้วยความที่แพคเกจจิ้งทำเป็นแบบหมุนขึ้นหมุนลงอ่ะเราก็ไม่เคยนึกว่า Lip Sleeping Mask อ่ะมันจะเป็นแพ็กเกจแบบนี้ได้ด้วยเหรอเราเคยเห็นแต่เป็นตลับเป็นกระปุกเป็นกระป๋อที่เราจะต้องตักขึ้นมาเพราะว่าอันนั้นอ่ะมันก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ตาไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าการจะต้องตักเป็นกระปุกกระป๋อมันขี้เกียจเราเลยไม่ได้ใช้อันนี้ก็เลยเป็นอะไรที่เกินคาดมากตัวนี้เขาขายอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแอบไปเปรียบเทียบมาแล้วราคาไม่ได้สูงถือว่าเป็นราคาทั่วๆไปเลยสำหรับในข้อเสียแต่ยังนึกไม่ออกนะตอนนี้แต่ยังยังไม่ได้มีอะไรที่รู้สึกว่ามันผิดใจกันขนาดนั้นตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่ love เวลาทานะคะจะเป็นแบบนี้เลยเป็นใสๆนะคือดูในแท่งมันเป็นสีชมพูอ่อนแต่เวลาทาจริงๆอ่ะสีมันจะน้อยมากจนแทบมองไม่เห็นเลยค่ะตัวสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะก็คือ INGU ค่ะ จริงๆไอตาเล็งลิปบาล์มเขามาตั้งนานและตั้งแต่ออกเป็นสีที่แบบเป็นสีเหลืองๆแล้วแต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ซื้อแล้วพอตอนนี้เขาออกสีใหม่เพิ่มมามีสีนี้สี blooming pink สีชมพูกับสีที่ออกส้มๆแต่ก็รู้สึกว่าอุ๊ยมันน่าจะตอบโจทย์เราก็เลยซื้อมาลองไอสาเหตุที่ยังไม่ได้ซื้อสักทีเพราะราคาเขาแอบสูงนิดนึงถ้าเทียบกับลิปบาล์มนะแล้วก็ถ้าเทียบกับแพ็กเกจที่หน้าตาแบบนี้แต่รู้สึกว่าราคามันก็แอบสูงแต่พอทำสีออกมามันน่าจะโดนใจก็เลยไปโดนมานะคะเรามาเริ่มกันที่ข้อดีเลยค่ะข้อดีของตัวนี้นะคะตารู้สึกว่าเขาค่อนข้างให้ความชุ่มชื้นมากนะคะแล้วก็ให้ finish ที่มันเป็นวาวๆดูสวยดีเป็นตัวที่ตาทาอยู่บนปากตัวนี้แล้วก็สีที่เขาทำออกมามันก็เข้ากับสีผิวไอตาเข้ากับไอตาพอเราทาแล้วเรารู้สึกว่าอุ้ยมันสวยจังมันไม่ใช่แค่มันชุ่มชื้นอย่างเดียวแล้วมันได้ finish ปากที่เหมือนแบบทาสวยพร้อมออกงานเลยทาสวยพร้อมออกไปข้างนอกเลยไม่ต้องทาอะไรซ้ำซ้อนและตัวนี้แล้วมันจบเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นลิปที่มี เอส พี เอฟ สูงถึง สี่สิบ พี เอ บวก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 ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างแตกต่างเพราะว่าส่วนมากลิปเนี่ยเขาก็จะใส่ เอส พี เอฟ มาถ้าใส่กันมาก็ไม่เยอะมากหรอก สิบถึงสิบห้า อาจารย์รู้สึกว่ามันก็รู้สึกว่า เออดีเหมือนกันแตกต่างแต่ถามว่าไอความ เอส พี เอฟ สี่สิบอะก็เหมือนเราทากันแดดอะเราก็ยังต้องทาเติมทาเพิ่มเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกันแดดอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าเป็นจุดที่อยากให้คนทำลิปหลายๆคนคำนึงถึงตรงนี้เพราะว่าเรื่องแดดมันก็สามารถทำร้ายริมฝีปากได้เหมือนกันถึงแม้ว่าเขาจะมีความวาวๆนะคะแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ไหลเพราะไอตาชอบเจอปัญหาลิปที่มันเหมือนฉ่ำเกินหรือว่ามันเตอะๆอยู่บนปากระหว่างวันมันชอบไหลลงคางแต่ตัวนี้มันเกาะปากได้ดีไม่ไหลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีข้อเสียเหมือนกันนะจ๊ะข้อเสียก็คือมันจะรู้สึกหนึบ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 ปากนิดหน่อยแต่ว่าไอตาก็เห็นหลายๆคนที่ใช้เนี่ยเขาก็มี complain ว่ารู้สึกเหนอะปากจังเลยเหนอะปากมากแต่ว่าแล้วแต่คนแล้วแต่ความคาดหวังของคนแต่ส่วนตัวไอตาเป็นคนที่ทาลิปกลอสลิป oil ลิปอะไรอย่างเงี้ยบ่อยมากอยู่แล้วแล้วถ้ามันเหนอะขึ้นมานิดนึงก็รู้สึกนะแต่ก็ไม่ได้รำคาญใจมากแต่จะมีจุดที่รำคาญใจนิดนึงว่าถ้าปล่อยผมแล้วลมพัดมามึงเอ้ยกูบอกเลยอีผมเนี่ยมันติดปากนี่เลยค่ะตัวเหมือนเป็นเป็นกาวดูดผมถ้าผมมานี่คืออืมเลยแล้วยิ่งถ้าเราแบบไม่รู้เรื่องแล้วเอามือปัดผมออกนะคะในปากดิฉันก็จะเป็นแดงๆเป็นเส้นไปอย่างนี้เลยก็เป็นจุดหนึ่งที่ตามองว่าเป็นข้อเสียนั่นเองค่ะวันนี้ก็ก็เลยรวบผม <laughs> ตัดปัญหาตัดปัญหาเดี๋ยวแอร์เออเป่าไม่ต้องก็เลยรวบผมไปเลยเออข้อเสียอีกหนึ่งก็คือแต่ว่าราคาสูงเป็นนิดหนึ่งถ้าเกิดถูกลงมาได้หรือว่าถ้าเกิดมีโปรบางช่วงก็อาจจะตำเพิ่มในช่วงอื่นแต่ว่าสีส้มก็น่าสนใจนะแต่ตาไม่ได้ซื้อมาลองเพราะว่าปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ทาลิปโทนส้มแต่ก็เดี๋ยวรอดูรีวิวต่างๆก่อน นี่นะคะก็รวมสินค้าของคนดังที่ตารวบรวมมาจริงๆเนี่ยคนดังก็มีสินค้าเยอะแยะมากมายหลากหลายแบรนด์น้อยตารวบมาใน อี พี นี้หนึ่งแมตช์แล้วถ้าใครอยากดูสินค้าของคนดังคนไหนอีกสินค้าตัวไหนอีกคอมเมนต์บอกมาได้เลยจริงๆไอตาใช้อยู่หลายตัวแต่ตาก็พยายามเลือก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 มาแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเราเจอกันอาจจะมีตัวใหม่ๆหรือว่าคนดังคนไหนออกแบรนด์ใหม่หรือว่าออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ออกคอลเลกชันตัวใหม่เดี๋ยวตาก็จัดมาให้นะคะทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นจากการทดลองใช้ของไอตาเองเนาะบางชิ้นไอตาซื้อเองบางชิ้นเขาส่งมาให้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าดิฉันจะต้องมาอวยหรืออะไรดิฉันใช้แล้วมันเป็นยังไงดิฉันก็พูดตามนั้นเลยนะจ๊ะหวังว่าจะชอบกันสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนะคะไปละบ๊ายบาย
If you wanna be loved, just be yourself.
เดี๋ยวมันเดี๋ยวคนดังคนอื่นเขาก็จะจะมารีวิวไอตาบิวตี้บ้างแล้วก็เสี่ยวเหมือนกันนะเพราะดิฉันก็ไม่อวยใครดิฉันก็ตามจริงเขาก็ตามจริงได้ค่ะจริงๆตามจริงได้เลยติชมได้เลยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ